เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วทุกคนเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วพ่อเดินพ่อ
เอาแล้วเดินแล้วเดิน
พ่อเดินแล้ว
ไปที่คิดเรื่อยแล้ว
Hello Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะผมก็แพรอีกแล้วนะคะ จากช่อง PARETY Channel นะคะ หายไปนานมากๆเลยค่ะทุกคนเฮ้ยคิดถึงไหมลูก คิดถึงไหมคะ วันนี้นะคะแพรจะมาทำคลิปนะคะ 1 วันของแพรนะ มีกิจกรรมอะไรทำบ้างนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยแล้วกันคือ 24 ชั่วโมงแหละ จริงๆแพรยังไม่เคยทำคลิปนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ากิจกรรม1วันของแพรมีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เหม็นอะเหม็นใครเหม็นใคร โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแพรก็อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็แต่งหน้าค่ะไม่พลาดนะคะอาบน้ำแล้วก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวใช่ไหมคะวันนี้จะเป็นลุคแบบ everyday look แล้วกันก็คือเป็นลุคแบบชิลๆอยู่บ้านเพราะว่าไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คืออยู่แต่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปแต่งหน้านะคะ วันนี้นะคะแพรมีเคล็ดลับแต่งหน้าเมคอัพติดทนทั้งวันมาบอกนะคะ เป็นเซรั่มซองของ Mercy นะคะ ซึ่งเป็นสูตรของคุณหมอนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่เลย เซรั่มวิซีสูตรคุณหมอนั่นเองนะคะ ตัวนี้ที่แพรจะใช้ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยการันตีเลยนะคะว่าใช้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยทำให้เมคอัพติดทนมากๆเลย อ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ไม่แพ้นะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็หน้าที่หมองคล้ำเนี่ยจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ช่วยให้พวกแบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยมันจางลงจริงๆนะ คือจริงๆอ่ะตัวแพรเคยมีปัญหาพวกรอยสิวแล้วก็รอยดำนะคะ ตอนนี้คือต้องบอกว่าใช้ตัวนี้มานะคะทำให้มันจางลงจริงๆนะคะ ไอเทมขายดีในร้านวัตสันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบบขวดเนี่ยราคา 390 บาทนะคะ ตอนนี้เขาออกแบบซองมาแล้วนะคะ แบบซองนะคะ ราคา 59 บาทนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยค่ะทุกคนเซเว่นนะคะ คือต้องบอกว่าเห็นรีวิวตัวนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อเนี่ยสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นสติกเกอร์พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพรีเซนเตอร์ติดอยู่ที่ซองนะคะ เพราะว่าซองในเซเว่นเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะหยิบผิดให้ดูพี่ไบร์ทไว้เป็นหลักนะคะทุกคน หล่อจังเลยคนเลยก็ไม่รู้โอเค ทุกคนตอนนี้แพรก็เรียบร้อยแล้วนะคะ everyday look ของแพรนะคะ แต่ความรู้สึกแบบปัดแก้มแรงไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร แดงไว้ก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองนะคะ ไปเลือกเสื้อผ้ากันดีกว่าว่าวันนี้เราจะใส่อะไรดี วันนี้ชิลๆอยู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็จะใส่แค่แบบ เสื้อยืดธรรมดาก็พออะไรอย่างนี้นะ เป็นไงคะทุกคน อันนี้ชุด everyday look นะคะ ได้ไหม โอเคประมาณนี้แหละมึงตอนนี้เริ่มท้องร้องแล้วเอาจริงๆนะทุกคนกว่าจะแต่งตัวเสร็จอาบน้ำแต่งตัวกว่าจะเสร็จก็เกือบเที่ยงเข้าไปแล้วนะจริงๆข้าวเช้าอ่ะปกติแพรแทบจะไม่ได้กินเลยได้กินก็คือข้าวแบบข้าวตอนบ่ายหรือไม่ก็แบบข้าวเย็นอีกทีนึงนะคะตอนนี้เราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่านะคะทุกคนไปดูซิว่าผู้คนเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปหาน้องหมาด้วยไปหาจุใจกับทันใจไป ตอนแรกออกไปซื้อไก่ย่างกับแหนมมาใช่ไหมแต่ว่าโชคดีมากเลยเมื่อกี้นี้แพรสั่งแซลมอนไว้นะคะเขามาส่งพอดีเลย กินแหนมก่อน นี่ทุกคน แซลมอนเยอะมาก เยอะมาก อะไรลูกใจมาเนี่ย กินอะไรก่อนดี ทุกคนตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ ประมาณ6 โมงกว่าๆกิจกรรมตอนเย็นของแพรไม่มีอะไรเลยค่ะ นอกจากพาลูกเดินเล่นนะคะทานใจอะวันแรกเพราะว่าทานใจไม่เคยออกมาข้างนอกเลยจุบใจก็แบบจะพามาอึข้างนอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทานใจยังไม่เคยเลยพี่ดูดิขาแข็งอะ
นิ่งกึก
ทานใจมา ดูดิเหมือนไข่ลานมาก
อ่ะลูกมา
ทานใจ <laughs> เดี๋ยวสงสัยลืมไอ้นี้ทุกคนลืมเปิดเครื่องก่อน
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขากลัวจริงไหมล่ะแพรเขากลัวหรือเปล่า
จึ๊ด อ่ะไป
ลูกมาแล้ว
เริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วทุกคน ถ่านหมดแหละ ไป มาหาแม่ ผมไม่ปล่อยเชือกสบายเลยอะ มาเร็วหาแม่ ทันใจมาเร็วอุ้ยมันนิ่งมากมาดูซูมหน้ามาดูหน้ามัน ทันใจ อุ้ยมันนิ่งมากเลยพ่อ ดู ทันใจบอกว่าเอากูมาทำอะไรเอาแล้วเฮ้ยเดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วทุกคนเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วพ่อ
เอาแล้วเดินเลยแล้ว หาที่กินเยอะแล้ว
หิวยัง ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาของน้องๆหนูๆนะคะหิวยังลูกหิวยังคะหิวยังหิวแล้วหิวแล้วเข้ามาในครัวนี่คือหิวใช่ไหมคะแม่ทำกับข้าวให้พร้อมหรือยังนั่งรอไปลุยมาเร็ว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 อ่ะ อันนี้ของจุ๊บแจงอันนี้3 เดือนอันนี้6 เดือน กิจกรรมของลูกๆผ่านไปตอนนี้เป็นกิจกรรมของเรา
กิจกรรมของเราคือ
<laughs> ก็ดูหนังกิจกรรม
มันไม่ใช่กิจกรรมของ มันไม่ใช่กิจกรรมของเรา มันคือกิจกรรมของหนู การกินเนี่ยมันคือกิจกรรมของหนู
พี่ไม่กินเหรอ เอ้าลูกหิวข้าวแล้วเหรอ
No แต่ต้องดูตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เขาจะกินเม็ดด้วยนะ
มะม่วงไม่เปรี้ยวเลยอันนี้ไม่ใช่ของหนูลูกของแม่ มาแกะของไปรษณีย์กันดีกว่า เต็มเลยอะ ให้ทายว่าอะไร
เสื้อผ้าโอ้จะมีอะไรได้
รู้ได้ยังไงอ้ะ
โอ เป็นไง จะมีอะไรบ้านหลังนี้พี่ไม่เคยสั่งอะไร มีแต่หนูสั่งกับฟ้า
รู้ได้ยังไงอะ อันนี้อะไรให้ทาย
เสื้อผ้า
จริงเหรอ เฮ้ย พี่ให้หนูใส่ปะ
คือ
ให้ทายว่าอะไร
ชุดว่ายน้ำ
รู้ได้ไง เอา สวยไหม
ไม่
เที่ยวทิปค่ะทุกคนสั่งมาก่อนยังไม่ได้พอจะไปเที่ยวปุ๊บเป็นไง ล็อกดาวน์ไหม น่าจะไม่อ่ะ เฮ้ยรู้ได้ยังไงอ่ะ
ทุกถุงมีแต่เสื้อผ้า
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่จะอาบน้ำแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้านอนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะมาร์กหน้าก่อนนอนค่ะทุกคนซึ่งมาร์กตัวนี้นะคะก็คือนี่เลยตัวนี้เลยนะคะทุกคนเจ้านาง Original Tamarind Scrub and Mask นะคะมาร์กมะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางนั่นเองนะคะเดี๋ยวแพรจะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นแบบนี้นะคะต้องบอกว่าเนื้อมะขามเข้มข้นมากค่ะอันนี้คือเนื้อมะขามข้างในนะคะ คือเข้มข้นสุดๆแล้วต้องบอกเลยว่าเนื้อละเอียดมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวแพรจะให้ดูใกล้ๆเนื้อแบบละเอียดมากอัดสมุนไพรธรรมชาติแบบ 100% เลยนะคะตัวนี้ ส่วนผสมธรรมชาตินะคะประกอบไปด้วยมะขามนะคะว่านหางจระเข้นะคะนมสดขมิ้นแล้วก็น้ำผึ้งนะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าสมุนไพรแบบ 100% เลยวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแค่มาร์กหน้าไว้5นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกเลยไปมาร์กหน้ากัน วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนก็คือทำหน้าเราให้เปียกนะคะแล้วก็เอาเนื้อสครับนะคะมาขัดๆวนๆให้ทั่วหน้าเลยแบบนี้นะคะ จะบอกว่าเนื้อสครับเนียนนุ่มมากๆไม่บาดผิวเลยนะคะแค่นี้เองค่ะทุกคนเราก็ทิ้งไว้5นาทีนะคะแล้วก็ค่อยมาล้างออกนะคะ กระปุกนี้นะคะราคาอยู่ที่259 บาทนะคะหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Page เจ้านางไทยแลนด์นะคะหรือจะเป็น Line แอดเจ้านางไทยแลนด์ Eve and Boy Top Lotus แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะโอเค ภารกิจวันนี้ของแพรนะคะได้เวลาที่จะแบบว่าไปเตรียมตัวนอนแล้วนะคะเพราะว่าดึกแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจ1วันของแพรแล้วนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ Good night นะคะบ๊ายบาย